สวัสดีค่ะแฟนเพจที่น่ารักของสุริตทุกคนนะคะแล้วก็วันนี้นะคะได้เวลานะคะที่เราจะมาเรียนตอนเที่ยงนะคะตอนเที่ยงที่เราจะมาเรียนภาษาจีนกันค่ะแล้วก็อย่างที่ทุกคนนะคะติดตามสุรินมาที่เกิดว่าใครได้ติดตามสุรินมานะคะก็จะรู้ว่าอาทิตย์นึงเนี่ยสุรินจะไลฟ์แบ่งเป็นสองหนหนแรกนะคะก็จะเป็นหรือว่าอาจจะสลับกันได้นะก็คือครั้งหนึ่งเนี่ยจะเป็นเรียนจีนให้ได้จีนนะคราวที่แล้วเนี่ยก็ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็ครั้งที่หกสิบแปดแล้วนะอ่ะและอีกครั้งหนึ่งนะคะสำรองไว้นะคะเพื่อผู้เริ่มต้นเรียนภาษาจีนใหม่นะคะก็คือเรียนจีน The Beginner นะคะและวันนี้นะคะก็เป็นไลฟ์ครั้งที่เจ็ดนะคะสำหรับเรียนจีน The Beginner ค่ะก็ตามชื่อเลยค่ะก็คือเรียนจีน The Beginner นะคะสุรินตั้งใจทำไลฟ์ให้ง่ายลงนะคะแล้วรวมถึงเนื้อหาในการสอนเนี่ยให้มันง่ายลงวัตถุประสงค์นะคะก็เพื่อให้ผู้เริ่มต้นเรียนนะก็คือได้เข้าใจด้วยเพราะว่าหลังจากที่ทำเพจทำเพจทำเพจไปเนี่ยก็มีแฟนเพจเข้ามาติดตามมากขึ้นเรื่อยๆนะคะหลายคนก็คือเพิ่งเริ่มต้นเรียนภาษาจีนเนาะแล้วก็ไลฟ์ปกติของสุรินหรือว่าโพสต์ปกติเนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่าคนที่เรียนไปแล้วสักระยะหนึ่งไงมันก็อาจจะเนื้อหามันก็อาจจะยากนิดนึงศัพท์มันก็จะยากนิดนึงเนาะอ่ะและวันนี้นะคะเป็นเรียนจีน The Beginner นะคะเป็นไลฟ์ครั้งที่เจ็ดค่ะของเรียนจีน The Beginner นะคะทุกคนนะคะสามารถดูย้อนหลังได้นะคะโดยกดปุ่มที่ Video Library นะคะข้างในนะคะจะมีไลฟ์ทั้งหมดของสุรินนะคะซึ่งไม่เคยลบเลยสักครั้งค่ะไม่เคยลบเลยสักครั้งแล้วก็มีวงเล็บตัวเลขให้ด้วยก็สามารถเข้าไปดูได้ค่ะว่าตอนไหนที่ตัวเองยังไม่ได้ดูหรือว่าชื่อตอนไหนที่ตัวเองมีความสนใจไงอยากจะเข้าไปดูเพิ่มเติมนะอ่ะโอเค เห็นหลายๆคนเข้ามาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณ คุณอุ่นป่ะ อ่ะ คุณอุ่นอุ่นนะ ถ้าสุรินออกเสียงไม่ผิดนะคะ คุณเจนะคะ ยังไม่ได้กินข้าวเลย เจ อือหือเป็นห่วงพี่สุรินนะ แล้วก็คุณบิลีฟนะคะ บอกว่าหนีห่าวนะคะ ก็คือหลายคนนะคะเข้ามาแล้วนะคะ และวันนี้นะคะก็คือเรียนจีน The Beginner ครั้งที่เจ็ดนะคะ สุรินใช้ชื่อตอนว่าคนจีนเนี่ยเขาย่ออะไรกัน คนจีนเนี่ยเขาย่ออะไรกัน เอามาติดตามค่ะว่าวันนี้นะคะไลฟ์ของสุรินจะพูดถึงเรื่องอะไร และที่สำคัญมากๆเลยสุรินวงเล็บไว้ด้วยว่า แพท เจ็ดจุดสี่ ทำไมถึงวงเล็บอย่างนี้นะ เพราะจริงๆแล้วนะคะการสอบ แพท เจ็ดจุดสี่ เนี่ยเป็นการสอบภาษาจีนสำหรับน้องๆที่ต้องการที่จะ entrance เข้ามหาลัยโดยใช้คณะที่เรียนเอกภาษาจีนใช่ป่ะ ซึ่ง แพท เจ็ดจุดสี่ เนี่ยมักออกความรู้รอบตัว ความรู้รอบตัวค่อนข้างมากอ่ะในขณะที่ เอช เอส เค นะจะไม่ได้ออกความรู้รอบตัวค่อนข้างมากเท่า แพท เพราะว่า เอช เอส เค เนี่ยจะเน้นไปที่ทักษะความสามารถในการสื่อสารภาษาจีน ว่าเราเนี่ยมีทักษะฟังพูดอ่านอ่ะไม่ได้พูดนะ ฟังอ่านเขียนเป็นยังไงบ้างอ่ะตามเลเวลว่าเออถ้าเกิดระดับต้นหน่อยศัพท์ก็ง่ายหน่อย ระดับสูงหน่อยศัพท์ก็ยากหน่อย แต่ถ้า แพท เจ็ดจุดสี่ เนี่ยมันจะสอบความรู้รอบตัวค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นนะคะวันนี้นะถึงแม้จะเป็นเรียนจีน The Beginner นะคะ แต่สุรินกล้าพูดเลยว่าสามารถเอาเนื้อหาไปใช้กับการสอบ แพท เจ็ดจุดสี่ ได้ แล้วก็เคยเห็นข้อสอบลักษณะเนี้ยใน แพท เจ็ดจุดสี่ ด้วย คือเป็นการทดสอบความรู้รอบตัวความเข้าใจในประเทศจีนนะจ๊ะ ดังนั้นคิดว่ามีประโยชน์ทั้งสำหรับคนที่เป็นผู้เริ่มต้นเรียน และสำหรับน้องๆที่ต้องการที่จะเรียนเพื่อเอาไปสอบ แพท เจ็ดจุดสี่ เนาะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนเนี่ยติดตามที่จะเตรียมตัวสอบ แพท เจ็ดจุดสี่ อยู่นะคะ เพจ Chinese Band จงหวนปั้งเนี่ยมีคอลัมน์ แพท เจ็ดจุดสี่ นะคะ โดยพี่นายโตะเขียนเป็นประจำนะจ๊ะ ทุกวันเสาร์ไปดูได้เลย มีข้อสอบจริงมา แล้วก็มีเฉลยแบบละเอียดยิบ คือปกติคู่มือที่เราเห็นน่ะ มันจะเป็นคู่มือที่บอกแค่ว่าถูกหรือผิดเฉลยข้ออะไรเฉลยข้ออะไรแต่ไม่ได้บอกเหตุผลไงแต่ว่าโพสต์ของพี่นายโตะซึ่งออกใน Chinese Bank จงเหวินปั้งทุกวันเสาร์นะคะจะบอกละเอียดยิบเฉลยละเอียดยิบเลยว่าทำไมข้อนี้ถึงเลือกแบบนี้ข้อนี้ถึงเลือกแบบนี้ไงอ่ะดังนั้นคุ้มค่าในการที่จะเข้าไปอ่านออกอาทิตย์ละครั้งนะคะอาทิตย์ละครั้งมามาเริ่มกันเลยค่ะอืมโอเคอ่ะวันนี้เอ่อ คุณหวงนะคะบอกว่าเหล่าชื่อห่าวนะคะแล้วก็คุณโปรดส่งใครมารักฉันทีต้องมีแน่ๆเลยสุรินว่านะเออก็ ฮัลโหลมานะคะน้องฟ้าใสใจสวยบอกว่าสวัสดีค่ะอ่ะแล้วก็คุณขวัญนะคะบอกว่าตัวเชี่ยตัวเชี่ยนะคะอืมโอเคมาทีนี้นะคะงั้นเริ่มกันเลยดีกว่านะคะที่สุรินบอกไปนะคะว่าวันนี้คนจีนเนี่ยเขาย่ออะไรกันอันนี้นะสำหรับคนเพิ่งเริ่มต้นเรียนนะเขาบอกกันว่าเวลาใครเนี่ยลองสังเกตตัวเองดูนะใครที่เพิ่งเพิ่งเริ่มต้นเรียนเนี่ยตอนที่ติดต่อกับคนจีนยังใหม่ๆเนี่ยยังไม่คุ้นเคยเนี่ยรู้ไม่รู้ว่าใครเป็นเหมือนสุรินหรือเปล่าคือแบบไม่รู้ว่าเอ๊ะเวลาคนจีนเขาย่อเนี่ยเขาย่อมาจากอะไรกันเขาย่อมาจากอะไรกันย่ออะไรวะมันตัวย่อมันมาจากไหนแบบมันจับใจทางเขาเรียกอะไรจับทางแทบไม่ถูกเลยไม่รู้ว่าย่ออะไรย่อมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ ทีนี้นะคะลองเริ่มดูจากภาษาอังกฤษก่อนเอาภาษาอังกฤษที่เราคุ้นเคยที่เราคุ้นเคยมาก่อนเราจะได้เข้าเข้าใจว่านี่คือคอนเซปต์การย่อของสากลโลกโลกนี้เขาย่อกันแบบนี้อ่ะเริ่มจากตัวแรกเลยค่ะสุดิมว่าคนเรียนภาษาจีนต่อให้เรียนภาษาจีนก็ต้องรู้จักแล้วนะอันนะอืม ดูก่อนนะจ๊ะมันอยู่ในกรอบหรือเปล่า โอเคคำนี้นะคะก็คือ TOEFL นั่นเองก็คือ TOEFL TOEFL คืออะไรนะพูดง่ายๆเลยก็คือเวลาถ้าจะไปเรียนต่อประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักเขาจะเอาผลสอบของ TOEFL นี่แหละอ่ะเขาเรียกว่า TOEFL เนาะหลายคนน่าจะเคยสอบสุรินก็เคยสอบแล้วค่าสอบแพงมาก ห้าพัน มั้งถ้าจำไม่ผิดโอ้โหสอบทีแบบโอ้โหจนกรอบเลยเนาะอ่ะ TOEFL นะคะมันก็มีตัวย่ออันนี้คือภาษาอังกฤษใช่ป่ะคำถามคือ TOEFL ย่อมาจากอะไรมันก็ย่อมาจากคำนี้ค่ะ อ่ะ มันก็ย่อมาจาก Test of English as a Foreign Language ก็คือเอาตัวแรกของตัวข้างหน้าก็คือเอาตัว T มาจากตัว Test เอาตัว O มาจากตัว of เอาตัว E มาจาก English แล้วก็เอาตัว F มาจาก Foreign แล้วก็เอาตัว L มาจาก Language ดังนั้นนะคะ TOEFL ก็คือย่อมาจาก Test of English as a Foreign Language ก็คืออาภาษาอังกฤษสำหรับชาวต่างชาติ การทดสอบภาษาอังกฤษสำหรับชาวต่างชาติ ก็เอาตัวย่อตัวแรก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 ขึ้นมานะ แล้วก็กลายมาเป็น TOEFL อ่ะอันนี้หลายคนน่าจะรู้กันดี ลองดูอีกตัวหนึ่งอ่ะ ดูตัวนี้ค่ะไม่รู้ว่าใครนะคะทำงานอยู่บริษัทนะต้องสอบหรือเปล่าบริษัทซุยหลินนะคะต้องสอบด้วยอ่ะตัวนี้นะคะก็คือ TOEIC หลายคนก็ต้องไปสอบเหมือนกันนะซุยหลินก็ไปสอบมาแล้วนะคะหลายบริษัทนะอยากจะเป็นแอร์อยากจะขึ้นเงินเดือนเนี่ยต้องสอบ TOEIC ให้ผ่านถ้าเกิดว่าขั้นต่ำเนาะก็เอาหกร้อยใช่ป่ะหกร้อยคะแนนเต็มถ้าจำไม่ผิดเก้าร้อยเก้าสิบอ่ะ TOEIC นะคะก็เป็นการสอบวัดระดับภาษาอังกฤษอีกอย่างหนึ่งมาดูกันว่าตัวเต็มคือหมายว่าที่มาของคำย่อของ TOEIC นะคืออะไร TOEIC นะคะเขาก็ย่อมาจาก Test of English for International Communication ก็คือเอาตัวย่อตัวแรกขึ้นมาก็คือ T มาจาก Test O มาจาก of E มาจาก English I มาจาก International แล้วก็ C มาจาก Communication ใช่ป่ะอ่ะเขาก็เอาตัวย่อแบบนี้มาอ่ะใครที่เคยสอบกับสุรินนะคะจะรู้เลยว่ามันไปสอบที่แถวๆอโศกชื่อตึก บี บี Building เออค่าสอบจะถูกหน่อยถูกหน่อยปกตินะบริษัทจะออกตังค์ให้สอบแต่ถ้าสอบไม่ผ่านออกตังค์เองนะจ๊ะ อ่ะทีนี้มาถึงของเราแล้วค่ะพูดภาษาอังกฤษไปตั้งนานทีนี้สุรินกำลังจะทำความเข้าใจกับแฟนเพจว่าอย่างคนที่เริ่มต้นเรียนเนี้ยเราก็เองก็จะมีคอนเซปต์การย่อตัวอักษรจีนแบบนี้ใช่ป่ะคือตัวย่อเนี่ยมันจะต้องมาจากอะไรสักอย่างถูกต้องป่ะมาจากอะไรสักอย่างมาจาก taste of อะไรเนี่ยเมื่อกี้ที่พูดไปนะทีนี้มาดูภาษาจีนกันบ้างค่ะใครที่เคยเป็นเหมือนสุรินนะตอนแรกๆเลยที่เพิ่งเริ่มต้นเรียนเฮ้ยคนจีนเขาย่ออะไรกันวะเขาย่ออะไรกันเนี้ยเออไม่เห็นงงเอ้ยไม่ใช่ไม่เห็นงงงงมากๆเลยงงมากๆเลยอะดูตัวนี้เลยค่ะเราทุกคนที่เรียนคนจีนนะที่ต้องเรียนภาษาจีนนะรู้จักกันดีรู้จักกันดีคำนี้ค่ะ เอช เอส เค เนาะ เอช เอส เค เอช เอส เค นะ ตอนแรกที่สุรินรู้นะ ก็คือรู้ว่ามันมีไว้เพื่อสอบวัดระดับความรู้ภาษาจีนสำหรับคนต่างชาติที่เรียนภาษาจีน คำถามคือมันย่อมาจากอะไรอ่ะ มันย่อมาจากอะไรอ่า ในความคิดของสุรินนะคะ แรกๆที่เริ่มต้นเรียนนะ ก็คิดว่ามันก็ควรจะย่อมาจาก Test of Chinese อะไรสักอย่างป่ะ มันควรจะประมาณนั้นป่ะ เหมือนโทอีก เหมือนโทเฟลเลยไง แต่ทีนี้คำถามคือมันงงตรงที่ว่ามันไม่เห็นมีตัว T ไม่เห็นมีตัว O หรือไม่เห็นมีตัว C เลย คำถามคือ H มาจากไหน S มาจากไหน แล้วก็ K มาจากไหนอะแบบเนี้ย แฟนเพจหลายคนนะคะอาจจะรู้อยู่แล้วเพราะเราสอบกันมาเยอะแล้วไงนี่สุรินบอกว่าคนที่เริ่มต้นใหม่ๆเลยแล้วก็แอบมีความงงว่าเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะบอกกันหน่อยนึงนะคะว่า เอช เอส เค นะคะก็คือมาจากอันนี้แหละค่ะฮั่นหยู่ฉีผิงเขาชื่อนะฮั่นหยู่ฉีผิงเขาชื่อเขาก็เอาตัวย่อของพินยินเขาไม่ได้เอาตัวย่อของภาษาอังกฤษมานะเขาเอาตัวย่ออักษรแรกของพินยินมาอ่ะเดี๋ยวไฮไลท์ให้ดูนิดนึงค่ะอันนี้ยังง่ายอยู่นะเพราะมันเพิ่งเริ่มต้นไง ใช่แล้วคุณ C ใช่ไหมคะคุณ ซี ซี นะคะบอกแล้วถูกต้องจ้า อ่ะมานี่นะคะถูกต้องแล้วค่ะก็คือเหมือนอย่างที่คุณ ซี ซี บอกนะคะมันมาจากฮั่นหยู่ฉีผิงเขาชื่อโดยการเอาตัวย่อฟังให้ดีๆนะตัวย่อของพินยินตัวแรกมาใช้เป็นตัวย่ออ่ะไม่ได้ใช้ตัวย่อแบบภาษาอังกฤษที่เราคนไทยเนี่ยคุ้นเคยเลยคำถามถ้าสมมติว่าไม่ได้เรียนพินยินจะรู้ไหมอ่ะจะรู้ไหมว่า เอช เอส เค มาจากฮั่นหยู่ฉีผิงเขาชื่อจะรู้ไหมอ่ะสุรินกล้าพูดเลยนะไม่รู้หรอกยากมากเลยอ่ะมันไม่มีอะไรให้เดาเลยไงอ่ะ และนอกจากนี้นะคะที่คนจีนเนี่ยจะใช้ เอช เอส เค นะคะเป็นตัวย่อของฮั่นหยู่ฉีผิงเขาชื่อแล้วนะคะโดยใช้คอนเซปต์ของการเอาตัวอักษรตัวแรกของพินยินขึ้นมาเป็นตัวย่อในคำต่างๆแล้วนะคะคนจีนยังใช้คอนเซปต์นี้นะคะในในตัวย่อส่วนใหญ่ทั้งหมดในเมืองจีนส่วนใหญ่จะใช้ลักษณะนี้หมดคือเอาเสียงหรือว่าตัวอักษรของพินยินตัวแรกขึ้นมาเป็นตัวย่อดังนั้นเนี่ยถ้าคนที่ไม่เรียนพินยินนะไม่มีทางรู้เลยว่ามันมาจากไหนเพราะมันไม่สามารถเดาจากภาษาอังกฤษได้ไงมันเดาไม่ได้เลยเพราะเขาไม่ได้คิดจะเอาภาษาอังกฤษมาเลยตั้งแต่ต้นเขาเอาตัวอักษรตัวแรกตัวย่อของพินยินขึ้นมาเป็นตัวย่อแบบนี้ค่ะ ส่วนมีตัวอย่างอื่นๆให้ดูอีกนะคะแต่ว่าเนื่องจากว่า คิดว่าตัวอย่างที่เลือกมาเนี่ยมันมีเยอะมากไงก็พยายามตกผลึกความคิดเนาะแล้วก็คิดว่า ตัวอย่างไหนจะมีประโยชน์กับแฟนเพจมากที่สุดอ่ะก็เลยคิดว่าเลือกตัวอย่างนี้ดีกว่าอ่ะอย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะเวลาไปเมืองจีนนะคะหนึ่งในพาหนะการเดินทางที่สะดวกถูกและดีที่สุดนะคะของเมืองจีนก็คือรถไฟรถไฟจีนนะใครไปเมืองจีนต้องได้ลองนั่งมีหลายเลเวลหลายคลาสมากหลายคลาสมากอันดับแรกเนี่ยมีเว็บไซต์อันนึงอันนี้กล้าพูดเลยสำหรับคนนะคะที่เพิ่งเริ่มต้นเรียนอ่ะและอยากจะเข้าไปดูเวลาไปเที่ยวเนาะเวลาไปเที่ยวเมืองจีนอยากจะเข้าไปดูว่าเฮ้ยรถไฟเมืองจีนเนี่ยมีแบบไหนออกเวลาไหนตรงนั้นตรงนี้ยังไงบ้างต้องเข้าไปที่เว็บไซต์นี้ค่ะสุรินแนะนำเลยเข้าไปดูได้ละเอียดมากๆมีให้บอกด้วยนะว่าจะปักจากเมืองนี้ไปเมืองนี้เออมีขึ้นมาทุกเที่ยวทุกเอ่อเวลาทุกสถานีปลายทางแล้วก็ราคาด้วยนะอ่ะมาดูค่ะเว็บไซต์มันชื่อเว็บนี้ค่ะ คุณเฉินบอกว่าเราชื่อหาวอ่ะนี่หาวอ่ะเว็บไซต์นี้นะคะมันเขียนแบบนี้ค่ะจำ ยู อาร์ แอล ไว้เลยนะคะแล้วก็เอาไปพิมพ์ search ดูได้เลยนะคำถามคำถามของสุรินก็คือเนี่ยถามจริงถ้าคนที่ไม่ได้เรียนภาษาจีนนะไม่ได้เรียนพินินรู้ได้ยังไงว่าตัวนี้คืออะไรเดี๋ยวไฮไลท์ให้ดู อ่ะ นี่นะคะ ตรงที่สุรินไฮไลท์สีชมพูเนี่ยถามจริงว่าถ้าไม่รู้จักพินินไม่รู้จักพินินรู้ได้ยังไงว่ามันแปลว่าอะไรมันอ่านไม่ได้เลยนะมันไม่สามารถอ่านเป็นภาษาอังกฤษได้เลยไงมันอ่านไม่ได้อ่านไม่ได้เลยเพราะจริงๆแล้วนะคะคำนี้นะคะก็คือการเอาเสียงของคำนี้มาค่ะ คำนี้นั่นเองหัวเชอเพี้ยวหัวเชอเพี้ยวหัวเชอเพี้ยวนะคะก็คือตั๋วรถไฟนั่นเองแต่มีการตัดวรรณยุกต์เสียงข้างบนออกแล้วก็กลายเป็น ยู อาร์ แอล ของเว็บไซต์ค่ะกลายเป็น ยู อาร์ แอล ของเว็บไซต์ไปซะงั้นคนจีนทำแบบนี้บ่อยมากเขาไม่คิดจะตั้งชื่อลักษณะว่าเอ่ออะไรอะที่มันมีภาษาอังกฤษด้วยอะไรเงี้ยให้เราคนไทยเดาออกอะไรอย่างเงี้ยเออ train ticket เขามีคำว่า train ให้นิดนึงแต่แต่เขาไม่คิดจะใส่คำว่า ticket หรืออะไรเลยเขาใส่เสียงพินินลงไปตรงๆอย่างนั้นเลยแล้วก็ตัดวรรณยุกต์ออกก็คือหัวเชอเพียวนั่นเองถามจริงว่าถ้าไม่ได้เรียนพินินนะยากมากเลยที่จะรู้ว่า H U O C H E P I A O นี่มันคืออะไรนะ แบบนี้ โอ๊ยตกขอบไปอีกแล้ว อืม อีกนิดนึงนะจ๊ะสุรินพูดแล้วชอบตกไปอีกด้านนึงอ่ะ อืมใช่แล้วคุณณัฐพงศ์นะคะบอกว่าหวานเฉียนใช้ผู้ชูหลายใช่เลยค่ะจริงๆนะกล้าพูดเลยลองคิดดูว่าถ้าเราไม่ได้เป็นคนเรียนภาษาจีนเราจะรู้เรื่องไหมอะว่าใช้แบบนี้เนี่ยสุรินถึงว่านะมันเป็นอุปสรรคอย่างมากเลยสำหรับคนที่ไม่รู้ภาษาจีนแล้วต้องไปเมืองจีนค่ะกล้าพูดได้เลยว่าการที่รู้ภาษาจีนนะมันเปิดประตูไปอีกครึ่งโลกแล้วไงมันลักษณะเนี้ยเพราะคนจีนเขาไม่ใช้เสียงภาษาอังกฤษอะไม่ใช้แม้กระทั่งความหมายแต่กลับไปใช้เสียงที่มาจากพินินซึ่งยืมตัวอักษรภาษาอังกฤษมาเฉยๆแต่ไม่ได้ออกเสียงหรือว่ามีความหมายเลยถ้าเกิดเราเอาตัวเราเอาไวยากรณ์หรือเอาภาษาอังกฤษมาจับนะ ตกขอบไปอีกแล้ว <laughs> ขอโทษด้วย กะไม่ถูกสักทีอ่ะทีนี้นะคะ อย่างที่สุรินเกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นนะคะ ว่าสามารถเอาไปสอบแพท เจ็ดจุดสี่ ได้ เพราะดังต่อไปนี้ค่ะ รถไฟในเมืองจีนนะคะ มีหลายคลาสมาก ถ้าใครที่เคยนั่งนะ จะรู้เลยว่าสุรินพูดถึงอะไร พูดถึงอะไรนะ อ่ะทีนี้นะคะ เพื่อเป็นความรู้สำหรับแฟนเพจที่อยากจะไปเที่ยวเมืองจีน และสำหรับน้องๆที่อยากจะไปสอบแพท เจ็ดจุดสี่ ด้วยวันนี้นะ สุรินรวบรวมเอาประเภทของรถไฟมาคุยกันค่ะ เพราะมันมีประโยชน์มากๆเลยเวลาเราเดินทางบางทีเราซื้อตั๋วรถไฟเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตั๋วรถไฟที่เราซื้อเนี่ยมันเป็นประเภทไหน มันดียังไง มันมีคุณสมบัติยังไง โดยหลักการแล้วนะคะ ตั๋วรถไฟนะจะมีรหัส จะมีรหัสตัวอักษรภาษาอังกฤษอยู่ข้างหน้า เข้าไปที่เว็บไซต์ที่สุรินบอกก็ได้ train จุดหัวเชอเพียวนะ มันจะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษอยู่ข้างหน้า ตัวอักษรภาษาอังกฤษที่อยู่ข้างหน้านี่แหละค่ะ มันจะเป็นการบอกว่ารถไฟอันนั้นเนี่ยมันเป็นรถไฟประเภทไหน มีราคาเท่าไหร่ โดยปกติแล้วนะ รถไฟที่เมืองจีนนะ ถ้ายิ่งวิ่งเร็ว ยิ่งแพง ยิ่งหรูอ่ะวัดจากความเร็ว ถ้ายิ่งเร็วมากก็จะราคาตั๋วก็จะยิ่งแพง แล้วภายในรถก็จะตกแต่งดี เพราะมันแพงมันก็หรูไปด้วย มันจะเป็นลักษณะนี้อ่ะมาลองดูรถไฟตัวแรกค่ะ ที่เขาเรียกอะไรนะ ที่ที่ถือว่าเร็วที่สุดในเมืองจีนตอนนี้เร็วที่สุดเลยมาดูกันค่ะ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำนี้แบบ official นะ อืมเขาใช้แบบนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ภาษาอังกฤษบอกว่านี่ชื่อ official มาเลยนะ ชื่อ official แป๊บนึงอืมตัวเล็กนิดนึงนะ ก็ยาวๆ เออเขาเขียนว่า High Speed Electric Multiple Unit Train นะคะ ก็คือชื่อภาษาอังกฤษแบบนี้เลยค่ะ ชื่อภาษาอังกฤษแบบนี้เลย มันมีความเร็วสูงสุด สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ถือว่าเป็นรถไฟที่มีที่ให้บริการกับกับประชาชนทั่วไปที่เร็วที่สุดขณะนี้นะ ที่เร็วที่สุดขณะนี้วิ่งวิ่งระยะทางไกลที่เร็วที่สุดขณะนี้อ่ะคำถามคำถามรถไฟตัวนี้มันใช้รหัสนี้ค่ะ มันใช้รหัสขึ้นต้นด้วยตัวนี้ค่ะคุณหวงบอกว่าเกาเถี่ยเกือบถูกแล้วเกือบถูกแล้ว อืมมันใช้รหัสตัวนี้ค่ะ มันใช้รหัสตัว G เวลาเราไปซื้อตั๋วรถไฟนะคะ แล้วเราเห็นว่าเลขที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเป็นตัว G กล้าพูดได้เลยว่ารถไฟคันนี้นะ ตั๋วจะแพงนิดนึง แล้วมันก็จะวิ่งเร็ว เราก็ไม่ต้องใช้เวลานานมาก ไม่แออัด ไม่ใช่รถไฟชั้นสาม เราจะไฮโซเล็กน้อย มีพนักงานแต่งชุดเหมือนแอร์อะไรประมาณเนี้ย เออ เดินมาเข็นรถอะไรประมาณนี้ มันใช้รหัสตัว G คำถามคือรหัสตัว G มาจากไหนอะไม่เห็นเกี่ยวข้องกับอะไรนะ อะไรนะ High Speed อะไรเนี่ยนี่ขับยากเหลือเกิน High Speed อะไรเนี่ย Electric Multiple Unit Train อะไรนี่เลย มันไม่เห็นมีตัว G เลยสักตัว มีคนผู้กล้าในตองอูตอบมาแล้วนะคะ คุณอ่ะคุณหวงใช่ไหมคะ คุณหวงสุรินทร์ออกผิดแน่นอน คุณหยางดีกว่า เรียกชื่อให้ถูกดีกว่า คุณหยางนะคะ บอกว่าเกาเถี่ย หารตอบมาแล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ มันคือเกาสู้ นี่แบบนี้ ดังนั้นนะคะมันคือเกาชู่ต้งเชอค่ะเกาชู่ต้งเชอดังนั้นนะคะตัวย่อของมันเลยเป็นตัว G ด้วยประการและชนี้นี่เองแบบนี้ค่ะงงไหมคิดดูว่าถ้าไม่ได้เรียนพินินนะจะงงขนาดไหนเห็นชื่อภาษาอังกฤษและเห็นชื่อรหัสมาจากไหนความเชื่อมโยงคือตรงไหนไม่มี <laughs> แบบนี้ค่ะ อ่ะต่อนะคะอันนี้ยังอยู่ที่รถไฟต่อเราจะได้เวลาเราไปเที่ยวเมืองจีนเราก็จะได้มีประโยชน์ไงอ่ะตัวที่สองนะตัวที่สองนี้นะคะเป็นรถไฟระหว่างเมืองเป็นรถไฟระหว่างเมืองมันใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า Intercity อ่ะ Intercity อี เอ็ม ยู นะคะมันจะวิ่งระหว่างเมืองวิ่งระหว่างเมืองความเร็วมันก็จะลองลงมาจากอันแรกอันนี้ก็จะไฮโซเหมือนกันไฮโซเหมือนกันนะจ๊ะนะจุดนี้อ่ะคำถามคือมันใช้รหัสตัว C มันใช้รหัสตัว C มาจากไหนอ่ะเหมือนเดิมอืม <laughs> หารต่อถูกหารเก่งมากเกาสู้ก็คือ high speed นั่นแหละ high speed เอออืมเก่งมากอ่ะอืมไม่ใช่เดากันง่ายๆนะเนี่ย นี่ไอ้รถเมื่อกี้ที่สุรินบอกนะมันใช้รหัสตัว C มันใช้รหัสตัว C คำถามคือ Intercity วิ่งระหว่างเมืองเนี่ยมันใช้รหัสตัว C C มาจากไหนอะ C มาจากไหนเอาใครรู้ช่วยสุรินเดาหน่อยนะอืม ระหว่างนี้ก่อนที่จะไปเฉลยมีอีกตั้งหลายขบวนเวลาไปเมืองจีนนะเป็นอะไรที่งงมากอะตอนซื้อตั๋วแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยโอ้โหนี่มันรถมีกี่ประเภทเนี่ยโอ้โหเยอะมากอะอย่างถี่อะเออราคาก็ไม่เท่ากันนะจ๊ะยิ่งเร็วยิ่งแพงอืม โอเคมาดูซิมีแฟนเพจตอบกลับมาไหมคะระหว่างที่ยังไม่มีโอ้โหคุณคุณวาดปะคะคุณวาดตอบถูกแล้วนะคะว่า city ค่ะจริงๆแล้วใกล้เคียงนะถึงแม้จะพูดว่า city ใกล้เคียงแล้วค่ะเพราะว่าชื่อภาษาจีนมันนะถูกแล้วเอมิลี่ตอบถูกแล้วมันคือเฉิงชื่อนั่นเองค่ะมันชื่อเฉิงชื่อเกาสู้ค่ะเฉิงชื่อเกาสู้เฉิงชื่อที่แปลว่าเมืองเกาสู้ก็คือ high speed นั่นเองคือมันเป็นรถวิ่งระหว่างเมืองความเร็วสูงความหมายคืออย่างนั้นมันถึงใช้รหัสตัว C ค่ะแบบนี้ค่ะ อ่ะ ในเมื่อทุกคนเก่งกันมากเลยนะมาต่อกันเลยนะคะมาต่อกันเลยต่อกันเลยนะคะอันต่อไปนะคะมันชื่อภาษาอังกฤษแบบนี้ค่ะว่า Electric Multiple Unit นะอันนี้ความเร็วสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงสุรินมีความรู้สึกว่ารถไฟไทยน่าจะความเร็วประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะแปลว่าอันนี้เร็วมากนะอ่ะโอเคมันขึ้นต้นด้วยรหัสตัว D dog ค่ะ D dog มาจากไหนอันนี้ใครรู้บ้างอันนี้ยากนิดนึงยากนิดนึง มันขึ้นรหัสของมันขึ้นต้นด้วย D dog แล้วก็มีเลขจืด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 ถ้ามันขึ้นด้วย D dog มันจะเป็นรถประเภทนี้หมดเลยแหละ เฉลยเฉลยโอ้โห คุณหยางเก่งมากค่ะเก่งมากค่ะมันคือต้งเชอนะคะต้งเชอจู่ค่ะต้งเชอจู่ต้งเชอนี้นะคะให้สุรินแปลนะคะก็ประมาณรถหัวกระสุนนะประมาณรถหัวกระสุนอันนี้สุรินเคยนั่งแล้วเคยนั่งแล้วนะคะรวดเร็วทันใจนิ่มปลอดภัยจากเซี่ยงไฮ้ไปหางโจวหนึ่งชั่วโมงเองอะอืมแป๊บเดียวโอ้โหรถนั่งนิ่มมากมันขึ้นต้นด้วยตัวดีเพราะมันชื่อว่าต้งเชอค่ะอ่ะต่อเลย อืม โอเค ทีนี้ความเร็วก็จะลดลงเรื่อยๆ รวมถึงราคาตั๋วก็จะลดลงเรื่อยๆด้วยนะ ณ จุดนี้ อ่ะ มาดูค่ะ อันนี้นะคะเขาเขียนชื่อภาษาอังกฤษว่า Direct Express Direct Express คือไอ้รถอันเนี้ยมันมีทีเด็ดของมันอยู่ที่ว่ามันจะวิ่งโดยมันไม่หยุด มันไม่หยุดระหว่างสถานี ส่วนใหญ่มันจะเป็นรถนอน รถนอนหรือว่าให้นั่งนานๆ สมมติว่าวิ่งจากปักกิ่งไปเซี่ยงไฮ้มันจะไม่จอดระหว่างทาง จะวิ่งรวดเดียวเลย วิ่งรวดเดียว เนี่ยมันชื่อ Direct Express มันใช้รหัสตัว Z ค่ะ ตัว Z หรือถ้าจะเรียกแบบให้มันไฮโซหน่อย ตัว Z ตัว Z ประมาณนี้ ตัว Z นี่ตัว Z ตัว Z หรือตัว Z เพราะมันมีชื่อของมันค่ะ อืม มา มาต่อกันเลยนะคะ มาต่อนิดนึง คุณขาวพูดมาแล้วนะคะ บอกว่าวันนี้มาสายนิดนึงไม่เป็นไรนะคะ ทอมก็พูดมาแล้วนะคะ ว่าต้งเชอนะ ต้งเชอ อ่ะ คุณหยางบอกว่าต้งเชอปู้รู้ อืมเกาเถี่ยควาย好的อ่ะ มา ตัวนี้นะคะ ที่มันชื่อตัว C เพราะมันชื่อนี้ค่ะ ชื่อภาษาจีนของมันชื่อว่าจือตาเทอควายจือตาเทอควายอ่ะจือตาเทอควายอ่ะ ก็จือตาก็คือวิ่งรวดเดียวเนาะ เทอควายเร็วพิเศษ Direct Express มันถึงตัวย่อว่าตัว Z ด้วยประการราชนีที่เอง มันเอาตัวแรกของพินินมาแบบนี้ค่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ คุณเอมิลี่บอกว่าจืออะไรหรือเปล่าสุริไม่เข้าใจเดี๋ยวพิมพ์มาอีกทีได้ไหมจ๊ะ เออ <laughs> คุณอนุชัยบอกมาสาย ไม่เป็นไรค่ะ ดูย้อนหลังได้นะจ๊ะ ขอบคุณมากๆ อ่ะ มา มาดูตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้นะคะ ความเร็วเริ่มลดลงมาแล้ว ราคาตั๋วก็ถูกลงมาแล้ว ตัวนี้ใช้ชื่อว่า Express Express เชื่อป่ะ ภาษาจีนนะ ใช้ชื่อว่าเทอควายเทอควายดังนั้นมันขึ้นต้นด้วยตัว T ค่ะ ขึ้นต้นด้วยตัว T มันมาจากเทอควายมันไม่ใช่ขึ้นต้นด้วยตัว E นะจ๊ะ อย่างงนะจ๊ะ เพราะไม่มีรหัสขึ้นต้นด้วยตัว E เลยสักตัวในรถไฟจีนอ่ะ อืม แบบนี้ค่ะ อันนี้มันจะวิ่งประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อืม และก็สุดท้ายเขายังอุตส่าห์บอกนะ อุตส่าห์บอกว่าถ้าชื่อ fast เฉยๆนะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า fast อ่ะ แต่ภาษาจีนนะคะ ใช้คำว่าควายสู้นะคะควายสู้ก็คืออันเนี้ยมันจะประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันจะจอดจอดบ่อยอะจอดบ่อย จอดบ่อยหน่อย แต่ไม่ได้จอดทุกสถานีนะ แต่ถือว่าจอดบ่อย มันถึงขึ้นต้นด้วยตัว K ค่ะ คือด้วยตัว K แบบนี้นี่เอง ทีนี้นะคะ ใครไปเมืองจีนนะ ก็คงจะได้ประโยชน์เนาะ ได้ประโยชน์จากการรู้รหัสรถไฟเวลาเราไปซื้อตั๋ว มันมีประโยชน์มากๆเลย เราจะได้รู้ว่า เฮ้ย ไอ้ที่มันขึ้นน่ะ ที่ terminal เนี่ย แบบนั้นนะ มันขึ้นด้วยอักษรภาษาอังกฤษนะ มันมีความหมายว่ายังไง แต่แต่ยังไม่จบนะคะ มันจะมีรถไฟอีกบางประเภท รถไฟอีกบางประเภทที่ไม่มีรหัสตัวอักษรภาษาอังกฤษอยู่ข้างหน้าเลย จริง ตัวเองลองไปดูสิ มันจะมีรถไฟบางประเภทไม่มีเลย ไม่มีตัว ไม่มีตัว K ไม่มีตัว D ไม่มีตัวอะไรเลย อยู่สักตัว อืม เช่น รถที่ขึ้นต้นด้วยหมายเลขหนึ่งสองสี่ห้าอ่ะหนึ่งสองสี่ห้ารถไฟพวกนี้นะความเร็วเนี่ยภาษาความเร็วประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะอ่ะเขาเรียกว่าผู่ควายผู่ควายอ่ะผู่ก็คือ ผู่ก็คือทั่วไปอ่ะผู่ควายเร็วปานกลางประมาณนี้อันนี้ไม่มีรหัสขึ้นเลยสักตัวหนึ่งเนาะอ่ะมันจะจอดสถานีบ่อยกว่าไอตัวเธอเอ่อตัวตัวเมื่อกี้ตัวควายสู้เมื่อกี้มันจะจอดบ่อยกว่าก็คือพูดง่ายๆมันจะเรียงลำดับมาที่เมื่อกี้สุรินพูดให้ฟังอ่ะเรียงลำดับมาจากเร็วสุดมาช้าสุดอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้คือมันจะจอดสถานีบ่อยกว่าและก็สุดท้ายรถช้าเลยนะรถช้าเลยนะมันจะขึ้นด้วยหกเจ็ดแปดมันจะขึ้นรหัสข้างหน้าด้วยหกเจ็ดแปดมันรถประเภทนี้เราเรียกว่าม่านเชอม่านเชอตามชื่อเลยค่ะจอดทุกสถานีรถหวานเย็นรถหวานเย็นจอดทุกสถานีเขาเรียกอะไรอ่ะเอ่อมีกี่สถานีก็จอดหมดมีกี่สถานีก็จอดหมดและที่สำคัญนะมันชอบเป็นรถที่ไม่มีแอร์แหละเออใครซื้อตั๋วนะระวังให้ดีมันชอบเป็นรถไม่มีแอร์แล้วรถมันก็จะแบบสีเขียวๆอ่ะเออทาสีเขียวส่วนใหญ่จะขึ้นต้นด้วยรหัสหกเจ็ดแปดเก้าประมาณนี้อืมอ่ะโอเค โอเคค่ะคุณณัฐวุฒิบอกว่าได้ประโยชน์มากๆเพิ่งมาเรียนที่กวางโจวขอบคุณมากๆค่ะสุรินก็หวังว่ามันจะมีประโยชน์อย่างนี้แหละตอนที่สุรินไปเรียนที่เมืองจีนนะไม่มีใครมาบอกอย่างนี้เลยไงโอ้โหมั่วมากตอนไปซื้อตั๋วไปอะไรที่เหงื่อแตกเหงื่อแตนได้อะไรมาก็แล้วแต่บุญแต่กรรมบางทีแบบไปซื้อตั๋วแล้วนั่งปรากฏมีคนมานั่งแทนต้องไปทะเลาะแย่งที่อะไรอย่างนี้อ่ะคุณพรพันธ์นะคะบอกว่าเดี๋ยวขอแชร์ไว้ก่อนกลับมาดูใหม่ตอนเย็นนะคะโอเคโหวันนี้งานเข้าโท จู้นี่อีเชียโตหาวขอให้ทุกอย่างราบรื่นนะจ๊ะอ่ะและนี่คือเนื้อหาของไลฟ์ของสุรินทั้งหมดในวันนี้นะคะหวังว่าแฟนเพจนะคะจะได้ประโยชน์จากการที่สุรินนะไปเอาเขาเรียกอะไรนะตัวย่อของคนจีนนะมาคุยกันในวันนี้เพราะอย่างจะเห็นว่าคนจีนเนี่ยไม่ได้ใช้ตัวย่อจากภาษาอังกฤษที่เราคุ้นเคยเลยแล้วก็ไม่ได้คิดจะแปลด้วยการใช้ของตัวย่อของคนจีนทั้งหมดเนี่ยมาจากตัวอักษรขึ้นต้นของพินิน ตัวอักษรขึ้นต้นของพินินซึ่งถ้าไม่ได้เรียนพินินถามว่าจะรู้ไหมไม่รู้หรอกเอาจริงใครจะไปรู้ว่ะเออดังนั้นนะถึงเวลาและใครที่เพิ่งเริ่มต้นเรียนนะก็ควรจะต้องเรียนพินินและอย่ามีเหตุผลนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นเพราะว่าไม่เรียนไปนะเจอปัญหานี้เข้าไปก็น็อกแล้วเนาะอ่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะสุรินนะคะมีคอร์สพินินออนไลน์อ่ะตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นนะเห็นบริษัทเพิ่งแจ้งมาเมื่อเช้าดียังไงจะแชร์ลงในเพจเร็วๆนี้นะคะเพราะเขาจับคู่กับ Chinese Hack ลดราคาลดราคาเรียนได้หนึ่งปีนะอ่ะเดี๋ยวไปดูโปรโมชั่นแล้วแชร์ให้แฟนเพจค่ะจะได้ได้สิทธิประโยชน์ก่อนใครนะคะอ่ะชอบไม่ชอบยังไงบอกให้สุรินรู้บ้างนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันวันหลังนะอ่ะวันนี้ไปก่อนนะคะใจเจีย